ที่โรงแรมนี้เขามีให้เล่าชูชุดด้วยอ่ะ
แกแต่มันไม่เข้ากับฉัน
เฮ้ย
แต่มึงเอาหลานเซอร์ไหม
เออจริงแอมควรจะไปเรเวนคลอที่สุด แต่พวกกูใส่ชุดนี้เดินในปักกิ่ง
บอกน้องว่า你知道吗？我去哪个地方？
มึงว่ารถคันนี้มันบินได้ไหม บอกเขาว่าไปพระราชวังต้องห้าม
มึงแล้ว YouTrip กูก็ใช้ไม่ได้อ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นปกติมึง
หรอจริงหรอ
มันพูดเหมือนว่ามันใช้ง่ายจริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้เลยอีพวกบัตร travel card อะไรเนี่ย
อ้าวไอ้เฮียเอ้ยกูมี 支付宝อยู่
คือมันใช้ได้แค่แบบรูด
มึงเอาพูดเจ้ามาอยู่ใช่ปะ
กับเครื่องอะ ไม่ได้มา discredit บัตร travel card นะคะ
我在中国
แต่ว่ามันใช้ได้เฉพาะการรูดเครื่อง ซึ่งร้านส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับรูดเครื่องแล้วด้วยซ้ำ
几年我
จะให้จ่ายผ่าน Alipay อย่างเดียว
มึงเรามาตั้งแต่ปีไหนนะเขาถาม
2014
พูดไงอะ
2014
โอ้ยกูคุยแล้วนะ
มึงว่าพวกมักเกิลจะรู้ไหมว่าเราเป็นพ่อมดแม่มด
ก็ไม่เห็นมีใครมองปะ
ก็จริงมึงว่าผ้าคลุมเราปลิวไหม ว้าว มันปลิวป่ะมันปลิวป่ะ
มันปลิวเป็นศาสตราจารย์สเนปเลย
กูเป็นเทเลอร์สวิฟต์ในเพลง Willow
เอ็มมุกเป็นอะไร
เป็นเลือดสีโคลนนี่แล้วตอนนี้เราอยู่กันใน Universal Studio กันแล้วนะคะ อากาศดีมาก
ได้ปะวะ
อุ้ยอันนี้เป็นของ Death Eater มันเป็นนกฟีนิกซ์ด้วยนะ เป็นคอลเลกชันของปีแต่ละปี
多少钱？
499 ประมาณ 2,500 ชอบของ
ซีรีส์แม็กเหมือนตะเกียบเลย
เออ แต่กูอันนี้ก็สวยนะ
เอาแพงวะซื้อเก็บไว้
แพงกูไม่สน
ถ้าซื้อเก็บไว้ก็เอา
กูอยากได้สวย
สวย มันน่าจัวไปปะ
ซอสที่มันเป็นงูอ่ะ จับพอดีมือมากอ่ะเนี่ย เข้ากับความ
ความ reputation เนาะ
ใช่ reputation
มาพลอยทำไมดูแบบว่าหรูหราจังเลยอะ
这个是几年的
23年的，
2023
对，底下那是22年的。
啊，22。
เออซื้อหลายแล้ว
<laughs>
สวยนะ เหมือนจิ้งจอกดิเหมือนมึงดิ
เออเป็นนกฟีนิกซ์นะ
แต่สีมันส้มๆมาก็สวยดี
那我就拿这个再大。
啊，对，这儿结账就行。
กำไรประจำบ้านสวยนะแต่อันละ 1,250 บาท
日出เย้ ฉันออกมาจากที่ซื้อของสำหรับพ่อมดแม่มดแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่วินเนี่ยนะบาบาบาไหนเนี่ย
ถ้ามึงถอดเสื้อออกมึงจะเป็นมิสเตอร์กรู
อ๋อ
มันได้
อันนี้คือมันเข้าไปข้างในได้ปะ
เหมือนจะได้นะ
เฮ้ย
Stroller parking คืออะไรอะ
stroller คืออันเนี้ย
ที่ฐานแนะนำมองว่าถ้าเวลาเล่นต้องเล่นจากข้างในมาข้างนอกคนจะน้อยน้อย
เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงนะ มีเหล่าพ่อมดแม่มดเต็มไปหมดเลย
ใหญ่นะ
ใหญ่เกิน กูเดินเหนื่อยแล้วเนี่ย เอ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ
นี่เรื่องอะไร เรื่องไอ้นี่หรือเปล่า
อะไรนะ เรื่องอะไร
เราไม่พูดกันเรื่องบรูโน่เอ้ยอันนั้นมันดิสนีย์นี่หว่า
<laughs>
เดินเข้ามาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Hogwarts นะคะทุกคนอุ้ยมันสวยมากแล้วนี่ติดสติกเกอร์
โบกนิดสะบัดหน่อย
สวัสดี ฉันชื่อเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์วันนี้จะมาสอนการเสกของให้ลอยได้ ดูนี่นะ วิงการเดียมเลวิโอซ่า โบกนิดสะบัดหน่อย
อย่าเพิ่งแก่เพราะว่าเราจะเข้าไปซื้อของอีกอยู่เดี๋ยวเพราะว่าเราไม่
หมาย จริงด้วย โบกนี้สะบัดหน่อยไม่ใช่ไม้คทานะคะแต่เป็นแป้งที่บนหน้ามึงอะ โบกเบาๆสะบัดหน่อย <laughs> เวลาแต้มออกมา
นิดสวัสด
ว้าว
อุ้ยถ่ายรูปดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮอกมีด
เข้าไปเลย
มันจะโดนกล้องใครเขาปะวะ เรามาแกะ ว้าว
อันนี้คือแผนที่หรือเปล่าแผนที่ที่เราจะเล่นตรงไหนได้บ้าง
ฉินจ้าจริงด้วยนี่ไงมีวิธีเสกด้วยเห็นปะเฮ้ยหมิวเก่งมากขอบคุณนะแฮกริด
พาแฮร์รี่มาซื้อไม้กายสิทธิ์ครั้งแรก
อุ้ยขอบคุณมากแฮกริดเราจะไปที่ร้านอะไรก่อน
เราอยู่ไหนก่อนตอนนี้
เราน่าจะอยู่ตรงนี้
อ่ะมึงถือ
ว้าว
แผนที่ตัวกวน
จับไงให้มันถนัดมือเอ้ยนี่ไงจับถนัดมือแล้วเราจะไปฝึกใช้คาถากันนะคะไปตรงไหนดี
แล้วบ้านหลังไหนอะบ้านหลังนี้
เสกยังไง Revelio เสกเป็นตัว R Revelio It is supposed to be นี่ไง
ไปแล้วรูปจะขยับปะ
ไม่ถังป๊อปคอร์นน่า
มันน่าจะแบบเปิดเผย something พี่พนักงานเขาบอกว่าเขาเป็นมักเกิลเขาทำไม่ได้
ถ้าทำไม่ได้คงถอดใจเหรอว่า โอ้
อ้าว
ใช่
น่ารักจัง
แรงมาก
พี่พนักงานเขาแบบอินกับบทมาก
พูดดังๆเลยนะ
ขอกูลองเสกได้ครั้งหนึ่งก่อนค่อยพูด <laughs> Revelio มิว
ชัวร์ นี่เคยถึงชิมาโก
เปล่าจบเลยแล้วกูแต่งเต็มซะขนาดนี้
เอาแล้วเป็นไอ้เลือดสีโคน เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
ไม่ได้แล้วเหรอ
จริงเหรอทำไงอ่ะ
ถ้าได้แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
หรือมันต้องเปิดสวิตช์ตรงไหนไหมวะ
ไปเราลองไปที่อื่นก่อนแล้วค่อยกลับมานี่ก็ได้
Three Broomsticks ตอนนี้เราอยู่ในร้าน Three Broomsticks นะคะ เขาบอกว่าที่เราจะเสก Incendio ได้แต่ว่าเสกตรงนู้นนะข้างนอกร้านนะเฮ้ยหอมนะ
Incendio คือคาถาอะไร
ขนาดเสกไฟ Incendio มึงมันคือร้านอาหารจริงด้วยอ่ะเราจะออกไปยังไงอ่ะ เฮ้ยสวยมาก เหมียวมาเร็ว
เป็นโรงเตี๊ยมเหรอ อุ้ย
โอ้ ยฉันไม่ใช่มักเกิลอีกต่อไปแล้ว
กลับไปตรงนั้นไป
โอ้โห cover เป็นหลอกโมเดลมอลเหรอ อยากเสกอาวาดาเคดาบราใส่แอมจังเลยอ่ะ อาวาดาเคดาบรา
โอบัตเตอร์เบียร์น่าจะอร่อยจริง
ไหน
อยู่บนหลังใครต้องครึ่งแก้ว
<laughs>
กูว่าแค่เข้ามาเสกก็สนุกอะไม่ต้องเล่นเครื่องเลยแล้ว
คุยช่างไง ไอ จริง แค่นี้เลย แค่นี้เลยเหรอ
เออ น่าจะใช่
โอเค แค่นี้ก็ได้ Locomotor Plate Arresto Momentum
Arresto Momentum. Keep your body bind curses to yourself.
ร้านอะไรจ๊ะ
ร้านมาดามพาร์ตี้ฟู้ด
อันนี้ก็เหย่เชื่อ
น่าจะเสกให้มันหล่นปะแล้วก็แบบหยุดมัน ฝากถึงผู้ออกแบบระบบนะคะเอาให้มันง่ายกว่านี้หน่อยได้ปะ เอาให้มันง่ายกว่านี้หน่อยได้ปะ
还是要练习呀，好累呀。
แต่อยากเสก Arresto Momentum มากเลยอ่ะ
อันนี้ไข่ไม้ไม้
อุ้ยโอลิแวนเดอร์
อุ้ยกูเสกเขาหรือเปล่าเขาเลย
จริงเหรอ <laughs> กูก็ตกใจหมดเลย อยากเข้าไปดูอ่ะ
เอโม่แป๊บนึงนะ
อาจจะมี gadget อื่นของไม้คทาขายอยู่ก็ได้
เฮ้ยเยอะ เยอะเยอะกว่า
Oh my god จริงป่ะแล้วกูไปยืนเลือกอะไรอยู่ข้างนอกอย่างนั้นนะ มึงว่าอันนี้แต่งหรือว่าของจริง
ถ่ายยังไงให้สวยอ่ะ
ต้องถ่ายแบบให้เห็นความเยอะ
ถ่ายเหมือนแบบว่ากูกำลังเลือกได้ปะ
แต่ฉันพูดคาถานี้ไม่เป็นนะสิ
อันนี้คือร้านตัดชุดของเฮอร์ไบโอนี่ที่แต่ไปร้านเต้นรำ
พูดจริงพูดเล่น
จริงๆจำไม่ได้หรอ
มันไม่หยุดเขียนให้กูมึง
เออ
<laughs> มันคือคาถาอะไรก่อน มันมีคาถาเสกหลายอันมากกับ10 อัน
จริงแค่มาเล่นนี้ก็เสียเวลาไปเยอะละ
จริง
อู้มันก็ดูเสียวอยู่นะเนี่ย ต่อคิวปะต่อคิวปะ
รอ70 นาที
อันนี้ Express 70ก็รอได้นะ
เราสามารถ
ตามจริงเวลามันจะคาดคะเนนานกว่าของจริง
เราต้องยืนรอตรงนี้เลย70 นาทีใช่ไหมโอ
ใช่ไม่ถึง70แต่ว่ามันจะคะเนนานกว่าปกติไงจะไม่เล่นเลยเหรอ
้ อยากเล่น ว้าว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  เมื่อไหร่กูจะถึงกี่โมง เหนื่อยแล้วกูว่าเดินเข้ามาเนี้ยคือชั่วโมงหนึ่งพอดี
นี่คือบ้านเราเอง
หมิวไม่คิดจะเชิญกูเข้าบ้านหน่อยเหรอ
กูเข้าไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าฮิปโปคริฟเหรอเครื่องเล่นเนี่ย
อันนี้เรียกว่าฮิปโปกอฟจ้ะดูไม่เหมือน <laughs> ฮิปโปกอฟ
โอ้ยแย่
ฮิปโปกิฟฮิปโปกิฟ <laughs> ถูกแล้วแต่มันไม่เหมือนกูเรียกว่าฮิปโปกอฟแล้วกันกูอยากรู้ว่าถ้ายกมือขึ้นมันจะสนุกขึ้นไหม
กูพูดผิด ลองดูปะ
เอาดิ ก็ยังไม่เห็นสนุกเลย โหเขาเตรียมที่สำหรับคนเยอะอยู่เหมือนกันนะตอนนี้วันนี้วันจันทร์ปะ
มาก ใช่แต่ก็ถือว่าน้อยอยู่
เขาไม่ ไปทำงานไม่ไปเรียนกันหรอ
ไปถึงคนอื่นนะเหรอ
หมายถึงเราเนี่ย
ก็เลยเลือกวันจันทร์แล้วก็เป็นวันที่คนน้อยก็ไม่ได้เยอะมากรอหน่อยนิดนึง
ก็โอเคคนที่เขาซื้อ Express มาเขาคงจะมาถ่ายรูประหว่างทางสินะ <laughs> พยายามแบบว่าไอ้นั่นมากเวอร์ปลอบใจตัวเอง เริ่มเลยไหม หมิวยา ไม่น่ากลัว มันแค่เร็ว
เร็วมาก มันสติหลุดเลย
คำเผาก่อน สมัครได้ไหมหรอก
ท้องไส้แบบฟูซาเลยไม่กล้าลืมตาเลยลืมแล้วแบบเฮี้ยหมดจะวูบ ขอหลับตาแล้วกัน
กูเข้าใจแหละ
ว่า
ว่ามันสนุกยังไง
สนุกไหม
ก่อนนี้ก็แบบเราจะเล่นด้วยความกลัวเราจะอุ้ยเชี่ยกลัวแม่งเร็วกลัวแม่งเสียวแต่จริงๆก็แบบ ก็มันเสียวอ่ะ ก็เสียวอ่ะ
เสียวก็คือเสียว
จริงเสียวแค่กรีดแล้วร้องออกมา ไปค่ะ อุ้ยโรงเรียนนี้เขาหล่อไงคะไปต่อ
เนี่ยคนหน้าตาดีค่ะ
จริงไปต่อผู้ชายโรงเรียนนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม โรงเรียนแซ่บๆเนี่ยได้ยินไหมหัวใจฉันมันกำลังบอกรักรักเธออยู่ สุดหล่อ สุดหล่ออย่าทำนะ
ดอไปอยู่อะไรตรงนั้นนะ
เกลียดอะไรก่อน หาอะไรกินกันดูมีเขาเมนูด้วย ไปดูสิอ้าวแอมเสร็จแล้วเร็วมากไม่นานเลยมึงรอไม่นานเลย ไฟออฟฮิปโปกิฟ
จีถุย
กินได้นะโอ้200เลยเหรอ เอออันเดียวแล้วกัน
要一个鸡腿。
微信、支付宝、现金都可以啊，来。
支付宝啊？
你扫我是吗？
能不能再给我一个？
可以。
你刚才拿着来的。谢谢。สรุปปิดไหมเนี่ย สรุปมันปิดป่าวะมึง แล้วจะไม่มีใครคุยกับเราเลยเหรอ กำแพงก็ได้คุยกับฉันหน่อย คุณโอลิเวนเดอร์ไปพักเหรอ
ไปพักกินข้าว
เราไปคิวแรกหรือ
เพราะข้างในอีกประมาณ50 คน อะไรวะ
ว้าว
มันเป็นห้องเปล่า
ห้องแห่งความลับ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
公元前382年以来制作精良魔杖。你习惯用哪只手使用魔杖？左手还是右手？Left or right？Let us see if you can ring that bell just once. 让我们看看你能不能让铃铛响一次就一次。你准备好了吗？好，回到魔杖。
No, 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 一次就一次。Finite incantatem. Wingardium
Wingardium
Leviosa.
Leviosa.
No, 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 no. 渴望冒险的魔杖，试试这个。哇，就说它了，非常合适，a perfect fit. This is a wand that enjoys a life of purpose.
เหตุใดพวกท่านจึงมากินข้าวที่แดนไดโนเสาร์เยี่ยงนี้
เพราะข้าอยากลองชิมเนื้อทีเร็กซ์
อ่ะข้าเห็นด้วย เพราะข้าเบื่อเนื้อกบต้มใส่หม้อ <laughs> กูไม่รู้จะพูดที่อะไร <laughs> มันรัวชูหลาหูได้ไหม
กูว่าได้
จัดไปอีเมล
อุ้ยเนื้อไดโนเสาร์มึง
ว้าว
ของกูก็ได้ดิถ้างั้นอ่ะ
ได้หมด Union Pay ปะ
套餐有什么啊？
这两款米饭的套餐多一杯饮料，还送个冰淇淋。
อ่า
然后这一款套餐就多一杯饮料。
อ๋อ
อ่า
ก็เอาเลย
น่าฟื้นค่ายเจียงเออเดี๋ยวกูเลือกก่อน กูจะได้ใช้บัตรกูด้วยบอกเลยว่าตอนนี้ในฮอกมีสเนี่ยวุ่นวายมาก เราเลยอพยพหนีมา
จริงพวกมักเกิลแบบเต็มอ่ะ
บุกรุก แล้วมึงว่าเรามานี่เขาจะรู้ไหมว่าเราเป็นแม่มดพ่อมด我要这个套餐吧
这个看
啊
这个是吧？
对啊
套餐饮料喝哪个？
可乐说好
可以，没问题，稍等啊。
แฮ แล้วนี่คือที่หยดเขาก็อยู่ใน Universal ด้วยเหรอ
ใครไปเรียกเขาติดรถมาถึงนี่อ่ะ
จริงใครไปรับคำทักนู่นนี่นั่นมั่วซั่ว
ใครไปทักมันมา
เดี๋ยวนี้เฮอร์ไมโอนี่ก็คือโดนผีเข้านะคะ ลักษณะดูเป็นธี่หยดขนาดนี้
มึงเหมือนบัตรมึงจะใช้ไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อได้
มันเกลียดเดียดฉันกูปานนั้น กูก็ลูกพญานาหมื่นนี่แหละค่ะ วิธีใช้ Travel Card ไม่สามารถลิงก์กับ Alipay ได้นะคะ ใครที่ plan จะไปลิงก์กับ Alipay เนี่ย หยุดไว้เลย นานๆที่ต้องมาใช้ในที่ที่ใหญ่โตอย่างเงี้ยนะ เอาไป top up เงิน Alipay ก็ไม่ได้ตัดตรงกับ Alipay ก็ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะมาหรือแม้กระทั่ง add เข้าไปใน WeChat ก็ไม่ได้ค่ะ Travel Card นะคะ ถึงแม้จะเป็น Union Pay นะคะ ก็ไม่ได้เหมือนกัน ก็ผิดหวังอยู่นิดหน่อย Union Pay นะ ไม่ได้มัวซั่วนะฉันต้องให้กับรุ่นน้องโอนเงินจีนมาให้ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับการประลองเวทไตรภาคีในครั้งนี้ เราจะมาสู้กับไดโนเสาร์จ้ะ ให้มันรู้ซะบ้าง ว่าแฟรนไชส์ไหนมันปังมันเลิศ เราจะมาเล่นเครื่องเล่นนี้กัน <coughs> มันจะไม่ตีลังกาใช่ไหมฉันไม่เคยเล่นเครื่องเล่นที่มันตีลังกาเลยนะ ตอนนี้มึงเหมือนแฮกริดรู้ปะ
เหมือนแฮกริดเหรอ
มึงไม่เหมือนแฮกริดด้วยซ้ำ
กูเหมือนอะไร
มึงเหมือนวอดก้าองค์กรชุดดำในโคนันนะ เฟ โอ้ so high technology
Confirm อ๋ออ๋อแค่เขียนเฉย
ฉันก็ไม่รู้ว่าพ่อมนุษย์เนี่ยปกติเขาง่วงกันไหมแต่ฉันง่วงมาก ฉันก็เลยมาหนีมางีบในร้านโซน Transformer พร้อมกับสั่งอเมริกาโน่กับน้ำเปล่า มาเป็น ของตามมารยาท <laughs> นอนก่อนนะ สัก15นาที ตั้งกระปุกก่อน Hey Siri, wake me up in the next 15 minutes.
15 minutes starting now.
ว้าว นี่มัน ห้องเรียน เชี่ยเหมือนอยู่ในเกมเลย มันเหมือนเขาให้เราแบบว่า เดินชมแทนการต่อแถวเลยอะ ซึ่งก็โอเค Ascendio ใครทำวะ
ใครเอาขึ้น
กูจะเอาลง <laughs> ฉันว่าเป็นตะกี้เป็นฝีมือฉัน
อ่ะที
ฉันอาจจะเป็นสเนปที่พยายามร่ายคาถาเพื่อแก้คำสาปฉันช่วยพวกเธอไว้นะเด็กน้อย
停了哦，你真好啊，教他一下吧。
怎么弄啊？怎么办？怎么做？ <laughs> กู怎么ทุกอย่างแล้ว อ้า真的吗มึงน้องมันเก่งอ่ะ กูชอบเขา กูตกหลุมรักเขา กูอยากเดินไปกับเขาทุกที่
ถ้าไม่มีน้องเราเสกไม่ได้เลยนะเนี่ย
จริง อุ้ยหล่อจัง
นกฮูกเหรอ
เฮ้อ เจ้าของนกฮูก
ลองเอาไม้คทาไปแหย่มันสิ
งั้นเราชิงกัดมันก่อนเลยไหม เราชิงกัดมันก่อนเลยไหม
มันขู่มึงแล้ว
โอ้โห หน้าตาอย่างเงี้ยนะ กัด อุ้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ย มันกัดจริง สู้เหมียวมึงต้องสู้
มึงเก่งกว่าอีเซาไหมอะ
เออ มึงเก่ง สภาพนั้นเหมือนเครื่องดูดฝุ่น